ซับแล้วครับบาทแรกก็ซับเลยอ่ะสวัสดีครับ มา กันมาขุดมันครับ เป็นช่วงปลายฤดูครับน้ำกระท่วมครับตอนนี้ บรรยากาศ มีฮอตมิมครับพี่ มันก็บ่ค่อยเหลือปานใดครับ ไปจกเอาในน้ำกับหัวหนึ่งครับนี่ครับใหญ่อยู่ นี่ครับเห็นไหม ครับ นี่ก็ เริ่มสิขุดกันแล้วครับ ขุดตาม เครือครับมีแต่เครือหน่อยแล้วก็ ห้อยเพิ่นขุดไปแล้วครับ ขุดย่ำมันครับมันขุดไปตั้งแต่ต้นเดือนครับ ลงไปนี่แหละอ่ะเดี๋ยวมาเบิ่งกันครับสิได้ นี่ครับผม ส่วนหลายเป็นมั่นเครือหน่อยครับเครือหน่อยกับหัวหน่อย หัวหน่อยตาม อันนี้ก็น่าจะลงหัวคือกัน หายากแน่ครับน้ำกระท่วม เพิ่นก็กลนไปหลายละ อ่ะ เดี๋ยวสิงัดลงไปเบิ่งครับ หัวหน่อยซ้ำใดครับงัดกันมาแล้วครับนี่ พอซ้ำนี้ครับตัวนี้ นี่ของไอ้ทรายครับกลนมาครับ ไล่มึงต่อครับ ครับอันย้องเงาใหม่นะครับ พี่ครับ
มีอะไร
งัดยากยากครับเพราะว่า อยู่ในเงาไม้ครับ นี่มันมักลงหัวตามเงาไม้ นี่หัวหนึ่งครับ มาจังใดบนหัวนี่ แกบออกครับ
ขึ้นอยู่ตรงนี้ครับ ขึ้นมาไม่มีอะไรครับ
ครับ พอหัวใหญ่น้ำมากครับ ข้าจะกลหัว เข้าเงาครับพี่ หากสำนิ้วมือครับหากมัน ครับ ดินเหนียวครับ นำมาตั้งไกลว่าสันครับ
มาตะพูดครับบนเครือไปไรเครือมาครับ
มีหากเดียวป่ะ
หลายหาอยู่ครับนำมาขึ้นที่พุ่นก็มีครับ
อืม เบิ่งของใหญ่ครับนี่ มันขึ้นแล้วบ่ครับนั่น
บ่ครับ
ลงอีกอยู่บ่ครับว่ามันสุดแล้วบ่ครับนะสุดแล้วครับ
บ่สุดครับ บ่สุดครับ
สุดแล้วครับนะ
ยังไม่สุดนะครับ
หมดตะน้อยก็หายครับเนี่ยถือไปตัวหนึงแล้วครับ โดนไปตัวหนึงแล้ว ตั้งตั้งท่าสิกัดเลยครับเนี่ยหมดตะน้อย นี่ ตะลาย
ยังไม่สุดครับ
เจ็บ ครับใหญ่ทำกำปั้นมาแล้วครับ สับขวัญมากันนะครับเป็นยังไงนี่
ยังไม่สุดนะครับ ยาวลงไปนู่น
สีเงาครับเงาเนี่ยเลยครับ
โอ้ถึงน้ำนะ นี่สุดแล้วครับนี่งานนี้ สุดแล้ว
โยกเหมือนกันนะครับโยกขาดเลยมันครับเนี่ย
โอ้ลงไปอีกครับอู้พ่อใช่ไหม เหมือนจะใช่นะครับ
แม่เนี่ยบอกครับก็จิคักแต่ครับมันครับ
สองหัวบ่ครับ อีกหัวหนึ่งหรือเปล่าครับ
แก้เหมือนกันนะครับน่าสงสัย ลงคูโอ้ลงคูครับสองหัวครับสามหัวครับ ลงสามหัวครับมันสามหัวเอาหัวนี่ขึ้นมาก่อนครับนี่เออหัวข้างบนนี่ มันสามหัว
โอ้ขาด ขาดแล้วครับนี่
นั่นครับนี่ ก้นแตกครับนี่สองหัวครับกอดกันครับโอ้มันสามกำปั้นมาแม่นต้น มันกอดกันครับ เหลือหนึ่งหัวครับ
อ้าว
สุดแล้วครับ
สุดแล้วเลย
โอ้ลอยกดลงไปตะเลิกครับ
อุ้ย ตายแล้วครับ
แตกครับ เป็นไรครับ เป็นยังบัดครับบัดนี้
อุ้ยขาดหมดแล้วครับโอ้ตายแล้ว
โมแมนแล้วครับมันมีดลงสามสี่หัวครับ บ่ทันใหญ่ปานใดครับบ่ทันเต็มเลยมัน ใหญ่บ่ทันเต็มครับ นี่ครับมาพีครับ อีกสองครับ โอ้มาลงหมองเดียวเลยครับมัน เบิด เรียบร้อยครับเละครับ ถืองั้นแหละครับนี่
ถึงมือครับ
มือถือเสียมครับ
มือจกไปเมื่อกี้ครับ
โทนครับก้นแตกครับนี่ วัด ว่าแต่มั่นหัวเดียวครับ นำผู้เดียวอยู่บึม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 ครับ มาเบิ่งครับมั่นสี่หัวหาหัวมั่นหาหัวครับ
ประมาณนี้สิบ่
อืมนี่ครับมองมันลงครับแต่มันถือมองมันลงครับ โอ้แกะแกะครับแตกครับ ถือมองมันลงครับลงหัวนี่ครับ มันสิสีกแล้วปลายมันนะ
วาย
มันสิสีก ค่อยๆบีบเอา
ฉีกเรียบร้อยครับ
สีกมาลด
เอา
สีหัวหน่อยมาลดนะ
เอา
สีแล้วครับสีแล้วล่อยังครับ
เละครับ
นี่ครับ
เละ
นี่ครับความหมายของมันแซงครับ มันออกเป็นทลายเป็นแซงครับคือบักพร้าวครับก็เลยอื่นมันแซงพี่ หาหัวครับ เงาเดียวหาหัว เดี๋ยวไปหาขุดต่อครับ ไปโซนนี่แหละมาครับเครื่องน้อยๆครับนี่ ตีดเดียวครับนี่พี่ เบิ่งหัวใหญ่ พี่ครับ อันหนึ่งก็ ซับอยู่ครับอืออะอืออะอยู่ครับคุณ ซับหัวมันเลยอืออะอืออะอยู่ครับ โจกเอาครับหัวนี่ เอาขึ้นมาแล้วครับพี่ นี่ครับโอ้ ลงหัวเดียวเลยครับโดดๆเลย ใหญ่เลย หัวใหญ่เครือหน่อย นั่น ซับอีกแล้วครับ ได้สองหัวแล้วครับหลุมนี่ มานี่ครับ มาลงมานี่ เบิ่งกันหัวใหญ่บ่ ครับได้อยู่ครับ นี่ ใหญ่อยู่ครับใหญ่อยู่ได้อยู่ครับได้อยู่ ประมาณนี้นะครับประมาณนี้ สามแล้วครับมานี่ เบิดละไป อ่ะเดี๋ยวจะมาไล่เบิ่งรากดีๆครับเดี๋ยวซ้ำใดเครือนี่ ครับผมเดี๋ยวมาเบิ่งเครือนี่ครับ เครือบอกไงนะเล็ดลอดสายตา เล็ดลอดสายตาของเซียนครับ เซียนมันแซงทั้งหลายนี่ครับ นี่ ไงเลยครับ ชื่อว่าไงครับ มัน อย่ามาไล่ลากมันครับ ลงหัวบ่ นี่ครับผมเงาลากครับ ออกหากิน ต้องมาไล่เบิ่งครับไปหอดใส่นี่ลงมาพี่แล้วครับ นี่แหละนี่น่าจะลงหัวอยู่นี่ ที่เหลือก็ไล่ไปทีละละครับเดี๋ยวมาไล่กันครับ ซับแล้วครับ นี่ครับ ตามนี่ครับตามมานี่ตามมานี่ ลงมานี่ครับ ก็ว่ามันกล ห่างแล้วครับ บัดมันมีสามหัวครับ เบิ่งบ่ดี มันลงสามหัวอ่ะเดี๋ยวเบิ่งดีๆผมก็ ลืมแนมกล่องนะครับ มันบัง เลยครับพุดลงไปสับซะเลยโอ้ย นี่หัวนี่เป็นน้อยเดียว ผ่าทาแล้วครับเหลือหัวสุดท้ายครับหัวหน่อยนี่เจ๋งเลยครับนี่ หัวหน่อยนี่เสียเลย เพราะว่าเราเสียหัวใหญ่ไปแล้วหัวหนึ่ง ครับ เหลือหัวนี่ครับ สิได้ไงบ่เดี๋ยวจะงัดขึ้นมาเบิ่งครับครับผมขึ้นมาแล้วครับเอาขึ้นมาแล้ว นี่ครับอันนี้หัวจะ จอหัวครับ ได้สองหัวครับ สำหรับเครือหักนี่นี่ครับลงมานี่ เดี๋ยวเราสิไล่ไปทีละหักทีละหักครับ อ่ะเดี๋ยวจะมาลุ้นกันที่เหลือสิได้ซ้ำใดครับ นะครับนะครับนะครับ มันลงหัวครับมีหัวไหมครับ <laughs> โดนซะแล้วครับโดนสับซะแล้ว
ขาครับยังเป็นรูปทรงอยู่
ดักทาครับ เอาเบิ้งของเข้าครับบัดนี้ นี่ครับ นี่ที่มาของมันแซงครับ นี่มันเป็นแซงเป็นทลายครับ คือบอกพร้าวนี่ครับ นี่ครับนี่หัวแต่จอครับนี่ จอหัวตัวนี้ยังบ่ทันเห็นหัวครับ อืมท่านเห็นหัว ตัวนี้ก็ มันจะ แวบครับตัวนี้ก็เห็นหัวแล้วครับ ต้องแกะดีๆครับนี่นี่ โอ้ยหัวหน่อยแต่นอกไปนี่โอ้ยใหญ่อยู่ครับนะเอาแล้วใหญ่อยู่ครับโอ้ยมีรุ่นแล้วครับ มันลงหัวครับ <laughs>
ยังจะคือครับ
อืม นั่นว่ามีหัวคนกับหัวแหละครับคนขุดมันก็สิหัวนะ ทั้งสิหัวทั้งสิไห้นะครับ อ่ะเบิ่งครับ โอ้ใหญ่อีหลีตัวครับนี่ เพราะมันเว้าเล่นว่าแม่นต้นครับ สิบ่หักอีกซะบ่ครับนะ ดิ โอ้ สำนักผ้าบ่นี่
บ่ครับ
หักแท้ๆครับเบิ่งนะครับ งัดไปงัดมาไปงัดถึงหัวขึ้น <laughs> หมุนเบิดครับคนมัน หัวใหญ่อยู่ดีครับเอาครับขึ้นมาเบิ้งครับใหญ่ซ้ำใด ครับ
ตรงนี้
มันลงหัวบ่ครับลงเลยครับในหัวเลยครับ
ครับบ่ขาดครับ
เอาต้องมีมีดหน่อยครับพอซับไปหักครึ่งครับบัดนี้ พี่ครับเอ้ยครับบักใหญ่เลยพี่พี่ พี่ กล้องเฮาก็โอ้ยบ่เต็มคนเลยครับพี่ ไงเลยพี่เอ้ย
ถ่ายรูปให้หน่อยจะลงติ๊กต็อกนะครับ
ขึ้นมาแล้วครับ พี่แม่ โอ้ยบักใหญ่เลย มัน
ออกไปครับไปไว้ฝั่งนู้นไว้กับพวกคุณนะครับ
พี่ครับ ของเฮาเดี๋ยวไล่กันครับครับให้อายเป็นขุดครับ เอามาถ่ายครับ ไปไกลแท้เนาะครับบัดนี้
ครับโอ้ ถอดนี้ขึ้น
สับไปสับมา ไกลแล้วครับไกลแล้วครับ <laughs> ไกลสิมุนแล้ว ไก่สิมุนนะครับ เปิดดีๆครับจังขึ้นครับ เปิดไว้นั้นนะครับ เดี๋ยวมันต้องมีลง TikTok เลยครับนี่เป็นจังสีนี่
อ้าวโดนแล้วครับ หนึ่งแผล
ครับพี่ ยาวเป็นทางเลยครับตัวนี้พระท่านเห็นหัวอยู่ครับนี่ จังไดนี่เครือมันอยู่นี่ครับ เครือมัน
นี่ก็คือมันนะครับเนี่ยอยู่นี่ อ้าวใช่ไหมเนี่ย
ไม่ครับโมแมน โมแมนเครือมันครับ เครือยางครับ เอาครับมา ต่อกันเฮาครับอันนี้
นี่แหละครับรากมันไหม
บ่ครับโมแมน โอ้โหขุดอย่างใจเย็นมากครับ
ไม่รีบเลยครับ
ครับเห็นบ่ครับต้องเบิ่งสร้างนี่ครับ จะมีการแก้ครับเล็บสีครับบัดนี้ โดนๆพ่อครับแต่ขุดมา ขุดมันมาเพิ่งเพิ่งเจอนี่ครับหัวใหญ่ๆ เรียงๆกัน ครับ
ไม่ได้ครับต้องก้น
มันต้อง ตัดหนีบ่ครับตัดหัวตัดท้ายบัดนี้ยกขึ้นมาเป็นแผงเลยแม่นบ่ครับนี่ มันจะว่ามันแซงมันทลาย ก้นน่ะแตกดีเลยครับน้อยเดียวนี่งัดปั๊บนี่ สีขวกเลย <laughs> เอาลุ้นกัน อื้อ ลุ้นกันหัวนี่จักเป็นหัวบ่เป็นหัวครับ เบิ่งคือยังจะจอบ่ครับ
หักอีกแล้วครับ
แกะตัวนี้แล้วมันจะง่ายครับเอาตัวนี้ออกได้ก่อนมันจังสิ ท่านนี่เพิ่นสิงัดมาพี่เนาะล้มมาพี่ เฮ็ดจั่งใดมันจะจอมั้งเบิ่งคือจั่งมันใหม่ๆ ขวัญมัน
เดี๋ยวมันจะหักครับคอยดูจะหักให้ดู
จะหักให้ดู
เสียมมาก่อนครับ
เป็น ช่วงนี้น้ำมันท่วมครับขึ้นมาฮอดพี่ครับพี่ น้ำ มาฮอด ปลามันฮอดก็บ่หลายปานใดครับอ่าซับหากมันไปทั่วแล้วครับ
เอาขาดแล้วครับ
ซับหากมันไปทั่วขาดแล้วครับบัดนี้
เออ
อืม อะไรครับ
หัวมันครับ
หัวไหนครับ โอ้ปุ่นครับไปซับหัวทางล่างหัวได้อีกครับปุ่นไปซับหัวทางล่างพี่ครับมุนนี่ปุ้ยนะครับบัดนี้กลไปไกลโพดครับ นี่ครับโอนเอาตัวนั้นไหมครับตัวนั้นมาก่อนมันบ่ทันได้ไล่หากเบิดครับนี่หากมันอยู่นี่
เอานี่ครับขา
ซับไปแล้วครับมัน จากมันเก่ามันใหม่ครับ มันเก่าโอ้ยมันใหม่ครับซับถือมันใหม่
เรียกสับมาอีก
แผนกซับครับ อยากเห็นตัวนี้ครับนี่ งัดตัวนี้ออกมันบ่สิบ่ขวางทางครับ ออกแล้วมั้งครับนั่น จอบ่ครับนะ จออีหลีครับโอ้ย
คุณอยากได้ตัวนี้ไม่ใช่เหรอ มันก็เป็นอย่างนั้นอ่ะ ผมควรแต่ตัวนี้ก็พอแล้ว
คนปรับซับเลยครับ
อู
อู้
ซับอีก้แล้ว
ซับอีกแล้วครับมูลนีปุ้ยครับ โอ้แผนกซับมาอีหลีครับ
โอ้
โอ
โอ้
้ย มีแต่มันมาซับครับ พี่นี่ก็ลงหัวอยู่นี่ก็มีครับ โอ้ ฟ้าสั่งมาสับโดยเฉพาะครับ <laughs> มุนเบิดครับ กวนโปรดครับ อีครับขึ้นมาแล้วครับ
ขาดีครับ
มันบัก เอ้ยสั่งมาสับอีหลีครับ
ฟ้าสั่งมาสับ
สับจนมุนครับงานนี้ มันกองกันซับเลยครับวันนี้
ฟ้าสั่งข้ามาสับ
อืมครับออกมาเลยครับ หัวยังไงงามๆเอาเดี๋ยวเบิ่งท้ายลง TikTok จะหน่อยครับหอมมากแล้วครับมันนี่ ซับไปสองหัวครับหัวหนุนหัวปีครับซับไป เอาเดี๋ยวขุดกันครับบัดนี้เดี๋ยวคงสิบ่ได้ถ่ายแล้วครับบัดนี้ เพราะว่า มันสิเละไปหนาครับ <laughs> นี่ครับผลงานครับ มันเครือเดียวมันต้นเดียวครับมันแซงขึ้นซื้อว่ามันแซงครับขึ้นเป็นแซงเป็นทลายครับ ครับผลงานคุณคุณก็นำไปคุณครับลงหัวอีกแล้วคุณครับ เอากดกดติดตามไปกำลังแรงใจในเด้อครับ Tung Kula Thailand หมุดเขาปลาครับ อาจจะเห็นชัดแน่บ่เห็นแน่ครับ เพราะว่าต้องถ่ายไปกวนไป อย่าไปเบิ่งในตาเฮาครับ
อุ้ยขาด
เป็นยังไง
หัวใหญ่
เอาเลยครับสับอีกแล้วครับ แผนกสับครับ ส่งมาสับโดยเฉพาะครับ นี่ครับแกไปเบิ่งในตาเฮามันต้องโอ้หมุนปลาเขามาเลยครับนี่ เพิ่นมากวนก่อน ปีปีก่อนกับมากวนครับแต่เพิ่นปีนี้เพิ่นกวนก่อนแล้วพี่ครับ แต่หัวงามๆเลยพี่ ไอ้ทรายมันกวนไปทางคุณครับสับ ครับผมตอนนี้ก็กลับกันแล้วครับ ได้มันพอสมควรแล้ว นี่ครับมันเฮา อ่าครับ มันล็อตสุดท้ายของปีครับ มาเดี๋ยวขุดสองเถื่อ ฝากกดไลค์กดตามมาแรงใจกับ Tung Kula Thailand ครับมันแซงครับนี่ ขึ้นเป็นแซงเป็นทลายเลยนี่ครับ นี่หัวใหญ่ๆครับ นี่ เบิ่งที่แหละครับ เป็นปีแรกครับที่ขุดได้มันหัวใหญ่ครับ มาก็อายทรายเป็นปีแรกที่ได้มันหัวใหญ่ ก็ฝากกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจ Tung Kula Thailand คือเก่าครับ อ่ะพอกันไหมครับคลิปหน้าอายุหากิน แล้วคลิปนี้ Tung Kula Thailand ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ ไปป่ากับห้องแล้วครับ ฝน ฝนทรงครับ ฝนทรงฤดูกาล